สวัสดีครับวันนี้ผม เจ้าคุณคนดีคนเดิมไม่เพิ่มเติมอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft Hardcore EP 3 3 3 3ตอนเนี้ยผมทีเนี้ยผมรู้วิธีไอ้นี่ละ วิธี teleport ละอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมงงมา อ้าว เฮ้ยงง อยู่ดีๆของผมหายหมดเลย ไม่เป็นไร ขอใหม่ก็ได้ อันดับแรก ผมเอาของเก็บไปก่อน มา ผมจะไปสู้กับ creeper เฮ้ย มาเร็วมาเร็ว creeper หน่อย เจ้า creeper น้อย ผมจะให้มันมาตี ตรงนี้แหละ มา เป็นไง ไม่โดน damage เลยสักนิดเดียว วิถีแห่งคนฉลาด แต่ยังไงผมก็ไม่สร้างกำแพงไม่มีวันพังหรอกเพราะผมไม่มีถังน้ำ ผมขี้เกียจออกไปล่า ไม่ใช่ดิ ออกไปหาหินเอ้ยแต่ผมไปเจอหินมา ผมไปเล่นนอกรอบมาแล้ว ผมไปเจอหินมา ไอแหล่งหินตรงนั้นแหละ ของอย่างดี เอ้า
มะเหมี่ยวมะเหมี่ยวอยากกินขนมอ่ะไปล่ากันไหม
โฆษณาแป๊บนึงคุณผู้ชม ผมลืมไปเลย
ไปไหม
ผมต้องปิดเน็ต
ล่าไปล่าอะไรกันอะ ก็รีบไปล่าน้องๆให้
อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะ <laughs> เปล่าพูดเล่นพูดเล่น มันเป็นโฆษณา ผมเบื่อโฆษณาผมก็ต้องปิดเน็ตอย่างนี้แหละเวลาผมเล่นอ่ะ นี่ พี่คือ ถ้าจะไม่เกี่ยวผมมีสองอันนี่ท็อต เดี๋ยวผมต้องเก็บของให้หมดก่อน เฮ้ยหรือว่าผมไปตายที่ไหนหรือเปล่า ผมจำได้ล่าสุดหลอดอาหารผมนิดเดียวเอง ผมจำได้อะล่าสุดหลอดอาหารผมเหลือนิดเดียวเฮ้ยหรือว่าเต็ม พูดถึงแล้ว ที่ผมจำได้นะหลอดอาหารกับหลอดเลือดมันไม่เต็ม ว่าผมไปตายตรงไหนอะ ไม่มีอะไรเลย แล้วผมไปตายตรงไหนอะผมจำได้ว่าผมก็อยู่ตรงนั้นแหละ โอ้ยเจ็บ นี่ผมไปเจอเหล็กมา มันอยู่ ตรง นี่ เหล็ก ตรงนี้ใช่ไหมถ้าเราจะขึ้นมา พี่พูดถึงว่าผมน่าขุดเป็นทางขึ้น พูดถึงว่าตอนนี้เปิดเทอมแล้วมาได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วใช่ไหม ผมขอถามประสบการณ์คุณผู้ชมคนดูหน่อยว่า คนดูเนี่ย มีครูที่แบบให้จดแบบ15 16หน้าบ้างไหม ของผมมีคนหนึ่งแต่ จะขอไม่บอกชื่อแล้วกัน โอ้ของเพียบเลย เฮ้ยพูดถึงมันก็ไม่ได้แบบ เป็นถ้ำใหญ่อะไรมากนะ ผมขุดไปก่อนอ่ะผมเห็นอะไรผมขุดไปก่อนอ่ะ เห็นแบบแรกนึกว่าเหล็ก อยากได้เหล็กแบบเยอะๆเลยอ่ะ อ๋อผมฝัด ผมพี่เพราะว่าผม ตกใจ ตะกี้ผมได้ยินเหมือนเสียงแบบ แล้วไอ้เกม Minecraft ทางนี่มันแบบ โอ้แท่งเดียว วันเดียวเอง ให้อย่างน้อย เอ้ยอ๋อ นี่ อ๋อ เฮ้ย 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 เฮ้ยถ้ำ เฮ้ยแสงสว่าง แสงสว่างขับไล่ปีศาจเอ้ยไม่ใช่ อยู่ดีๆผมนึกมุก เมื่อ 5-6 ปีที่แล้ว ได้ ตอนนั้นผมเล่น Roblox map แบบ มันจะคล้ายๆเหมือนกับ map หลบหนีอ่ะ แต่มันจะไม่ใช่ มันชื่อแบบ มันจะชื่อแบบ หน้าปกมันจะเป็น N อะหน้าปกมันจะเป็นตัว N เฮ้ยหรือว่า เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นลาวา แต่ที่รู้ๆตอนนี้คือผมเจอเหล็ก ว้าวสอง ว้าว เฮ้ยมีเห็ดด้วย เดี๋ยวผมฟีดไปก่อน นี่หรือผมจะ teleport ไปบ้านก่อน โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ยตรงนี้มันมีแสงเห็นไหม เดี๋ยวผมจะลงอีกคลิปหนึ่งหรือเปล่า ไม่รู้ มันเห็นผมไหม เฮ้ยแต่ที่รู้ๆคือ creeper เห็น ผมขอดูในที่อะไรก่อน เออเสียว เออ ทำไมผมไม่ teleport กลับบ้านแต่แรกเลย ขี้เกียจเดิน กดผิด
Syntax error unexpected at a -111
ฮะเอรุ
67 มากกว่ามากกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า
ฮะ จุจุเด้อ แล้วก็ หนึ่งจุด แล้วก็663จริงๆมัน63แต่ผม ปึ๊บ63อ่ะ63จุดแล้วก็เว้นวรรค ลบ132 Enter นี่เป็นไงผมเล่นเป็น มืดพอดี คือเกมมันจะบั๊กๆหน่อยนะคุณผู้ชม ดูดิคือเตียงมันหายอ่ะ โอ้ยตื่นเช้ามา โอ้ ทำไมผมรู้สึกว่ามันยังเขียวๆแม่ตัวไม่เต็มที่ อ๋อ ตัวเดียว คุณผู้ชม ผมไปเล่นนอกรอบมา ผมไปเจอแตงโมมาเพราะมันได้แล้วผมคาบมาโทษทีนะผมเก็บไว้อ่ะ ถ้าเกิดมันไม่หายถ้าเกิดมันหายเนี่ย ต้นแตงโมเลยนะเนี่ย ของดีเลยนะเนี่ยของอะไร นี่ผมต้องการซีดอันหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวผมมาแป๊บนึง คุณผู้ชมครับผมก็จะขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ ขี้เกียจเล่นแล้ว